ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับสื่อต่างประเทศนะครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับมีใครกันบ้างทุกคนเลยก็ค่าพลังเวตันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุไปนะครับทุกคนนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนมาเตโอโควาซิชอะไรประมาณนี้นะครับก็จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์นะครับคนเป็นการคาดการณ์ของ Pes Legend AA นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนในภาพหน้าปกนะครับมีทั้งฮาแลนด์และซอนเฮอร์มินนะครับ ก็ สิบเอ็ด คนก็คือนำทัพโดยเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ทุกคนซอนเฮอร์มินนะครับคริชาควาคาเซเลียทุกคนฮาคิมี่นะครับลุยดีอาร์ทุกคนบาเวเด้นะครับทาเคฟุสะคุโบะมาดูเอเก้อะไรประมาณนี้นะครับก็สมมติว่า ถ้ามันมาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นมิลินโควิชซาวิชตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับทุกคน ต่อมาคนที่สองนะครับเป็นกาเลโน่ทุกคนแบ็กซ้ายจากปอร์โต้นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาคนที่สามนะครับทุกคนเป็นเวอร์แมนครับทุกคนจาก พี เอส วี ไบโฮเฟนนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันในพอตำแหน่งของกองกลางนะครับ มาดูต่อคนที่สี่เป็นทาเคฟุสะคุโบะทุกคนลูกรักของโคนามินะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยผมก็ค่าพลังสูงมากๆเลยนะครับ คนต่อมาเป็นมาดูเอเก้นะครับที่ ซาเทติกไปนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวา และต่อด้วยทางฝั่งของลุยดิอาสจากลิเวอร์พูลนะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับลุยดิอาส และคนต่อมานะคนเป็นวาลเวเดจากเรอัลมาดริดนะครับ ตำแหน่งของกองกลางตัวรับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ต่อมาเป็นควิชาควาคาเซเลียจากนาโปลีทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยครับทุกคน ต่อมาเป็นซอนเฮอร์มินจากสเปอร์นะครับทุกคนตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เช่นกันนะครับ คนต่อมาทุกคนเป็นทางฝั่งของอัชราฟฮาคิมีตำแหน่งของแบ็คขวานะครับมาพร้อมกับไอเทม booster ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับปิดท้ายด้วยเออร์ลิงบราวฮาแลนด์นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนเลยก็มีการคาดการณ์เพิ่มเติมมาบางส่วนนะครับเป็นมหาเทพเฟสครับทุกคนซัดแฮตทริกไปเช่นกันนะครับจากสโมสรเฟเนบาเซ่ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ และเพิ่มเติมคนต่อมาก็คือโทมัสปาเตนะครับก็ซัดประตูได้เช่นกันนะครับสำหรับกองกลางตัวรับจากอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคริสเตียนโรมิโรจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับวันนี้คือการคาดการณ์เพิ่มเติมนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ สมมติว่าถ้ามันมาตามจริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมนะครับคืออีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับทุกคนก็คือเป็นทัวร์อีเวนต์อันนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับก็คือเป็นการเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week ฟรีนั่นเองนะครับก็อย่าลืม เข้าไปเคลียร์อันเก่ากันด้วยกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับก็ค่อยมาเคลียร์อันใหม่นะทุกคนแล้วก็เปิดนักเตะฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ